ณจุดนี้คือบริเวณน้ำท่วมถนนที่ถนนยุทธพัฒน์ ก็คือจุดนี้จะเป็นจุดแอ่งจุดรับน้ำนะ รู้ว่าข้างหน้ามีน้ำท่วมขัง นะควรที่จะพึงระวังในการใช้รถในการขับรถ ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ก็คงจะวิ่ง เร็วกว่านี้นะครับ ไม่ให้คำนึงถึงความปลอดภัย นะ ให้คำนึงถึง ประชาชนที่มีตึกมีบ้านอยู่บริเวณจุดน้ำท่วมขังด้วย นี่คือระดับน้ำนะเวลานี้ ระดับน้ำนั้นประมาณสักสิบเซนนะครับสิบเซน เป็นไงบ้างครับ คุณน้อยได้ยังไงน้ำจุดนี้น่ะ ท่วม ท่วมนานไหม ก็มันระบายไปเรื่อยปัญหาคือจากการใช้รถการขับรถเนาะ เมื่อกี้ขยะผมยืนอยู่ยังขับนะไม่ชะลอเลย
น้ำท่วมปากซอยค่ะ
สำรวจจุดน้ำท่วมซ้ำซากที่บริเวณ แฟลต โรงพยาบาลมุกดาหารจุดนี้ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็มีคลอง จุดนี้ถ้าหากว่าไม่มีการท่วม เวลานี้ได้ทำการติดเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ท่อโดดสิบสี่นิ้ว เพื่อสูบระบายน้ำออกจากจุดที่น้ำท่วม บริเวณที่ซอยตะแกรงสาม จุดนี้น้ำจะมาจากซอยตะแกรงห้าซอยตะแกรงเจ็ด ตอนนี้กำลังให้เจ้าที่ป้องกันทำการนำขยะหรือจัดการขยะออกจากมันก็จะไหลลงมาจากแถว ชุมชนตัดแคนสาม ตัดแคนหนึ่ง แล้วก็ลงมาบริเวณด้านข้างห้างโลตัสมุกดาหาร ห้างโฮมโปรแม็ก และลอด สะพานถนนทยางกุลลงมาข้าง ปราสาท ในส่วนหนึ่งเรามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ไว้ตรงปลายคลองร่องปอที่บริเวณตรงด้านหน้า วัดป่าศิลาวิเวก หากว่ามีปริมาณน้ำที่คาดว่าจะ ระบายไม่ทันก็จะได้ใช้เครื่องสูบน้ำสูบส่ง ผลักน้ำออกจากคลองหินอ่างคลองร่องปอลงสู่ลำห้วยแค่และลงแม่น้ำโขงตามเส้นทางการระบายน้ำต่อไปนะครับ ช่วยเหลือประชาชนในจุดที่มีความเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมหรือเอ่อท่วมถนน หรือท่วมบ้านเรือนประชาชน ทั้งฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จุดนี้คือจุด ระบายน้ำปลายคลองร่องปอ ตัวนี้น้ำก็จะมาจากคลองหินอ่าง นะครับน้ำมาจากบริเวณคลองด้านข้างสนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร ไหลลงมาที่คลองร่องปอด้านข้างธนาคารกรุงไทยทะลุลงมาที่ตำบลมุกดา ในส่วนนี้ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ หากว่าน้ำเอ่อ บริเวณสนามกีฬากลางก็จะได้สูบส่ง ลงที่ ลงคลองห้วยแค่ ข้างวัดป่าศิลาวิเวกลงที่ห้วยแค่ระบายลงที่แม่น้ำโขงต่อไป ดังนั้นถ้ามีน้ำน้ำสามารถที่จะ ทำการระบายได้ ไหลสะดวกนะครับไหลสะดวก ช่วงที่ผ่านมาก็มีการดำเนินการจัดการขยะ กิ่งไม้ วัชพืช ที่เป็นการกีดขวางการระบายน้ำที่คลองหินอ่างคลองร่องปอ นะครับคลองลำคลอง ดังนั้น ฝนตกมานะครับปริมาณน้ำ
<laughs>